อืมหวานเลยพี่น้องเอ้ยยกป่วยพร้อมเลย ตัวนั้นเลยครับ
ตำบักฮง
นะครับ ครับนะครับ เอ้ยอย่าหวานพี่น้องเอ้ยแซ่บ
แซ่บครับ
ครับแซ่บครับมัน
มาเด้อ
แต่ว่าเผ็ดไงครับแต่ว่าผมตำผมตำมาเผ็ดครับ
ตำบักฮงร่วมกัน ตำบักฮงแล้วก็มีหอยหอยแมลงภู่พูดน่ะ
ครับ อืม ไม่ครับ ครับนี่ครับนี่ครับมึงเท่ครับมึงเท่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 
หมอพี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ครับนี่ครับโอ้ยสีสันครับงามครับ
เงาดาราก่อนนะเด้อ
ครับ
ครับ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 
ออกสบายดีมั้งอุบลเด้
ครับผม
โอ้กับไปถ่ายของบนน้ำหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวขึ้นไปครับ
โอ้ยยายสาวเห็นน้ำหนึ่ง
อ่า
<laughs>
แซ่บครับนี่อ่ะ
โอ้ยบ่เห็นผัวแต่ของจักที่
โอ้ยครับ เอาเข้ามาครับ
อ๋อ
มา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 
ว่าบ่เห็นผัวแต่ของจักที่เห็นแต่อ่าวใต้ว่าซั่น
เอาเขาเลยเอาเขาเอาเขา เนี่ย
เนี่ย
นี่เอาไว้ก่อนพี่น้องไอ้มันจะว่าแบบแซ่บเป็นตะนาย สุดยอดเลยแต่อันนี้เสียซอนเล็บลงมือเองนี่
เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยวให้กูเทียบก่อน
แต่เวียเสียซอนเล็บไม่ไปเนี่ยเจ้าแบบ
เดี๋ยวสำเร็จว่ากุ๊กเทวดาของเฮามาจัดให้หมดเลย
ครับมาครับเสียซอนเล็บนี่แหละครับ จากเวลาไปมานี่พักผ่อนมานี่โดนครับ
ขายย่างเดียว
ครับมานี่
ค่ายังดูพี่
เสียซอนเล็บพักผ่อนอยู่
หืม
ค่ายัง
ขายผู้กินป่ะ
ขาผู้กินมาเด้อพี่น้องเอ้ย วันหยุดครับมื้อนี้
อะไรครับ
วันหยุดวันหยุดมื้อนี้
นี่วันหยุดปาร์ตี้
มีการกินกันเล็กน้อย
ยังไงครับธรรมชาติ
ถึงปานกลาง ตั้งแต่เช้าแล้วว่าหันกันไปตลาดนัด กลับมาจัดกันต่อ
เดี๋ยวสำเร็จจะหายจากไปประมาณสามสี่เดือนแหละครับเดี๋ยวเลยกลับขึ้นมา
เดี๋ยว
นี่แต่แสบเลยไม่แต่หอยก็แบบมันเข้ากับเสียตอนเล็บหนึ่ง
ไปยังไปลงเล่เดี๋ยวกัน
บ่อยไปอันนี้เงียบตัวตัวครับ
เดี๋ยวว่า
เก็บเนี่ยเก็บตัวไว้
ว่าไปลงเล่ไหม
บ่ครับกินในเก็บตัวตัวดอกยาบ่กินครับ
กินแต่ยาดองโอ้ยกินแต่ยา
กินแต่ยาครับ อืม นี่ครับหอยนี่
อืม
กินหอยมันคูครับแม่ครับ
เอาเขา
อืมเขาครับเนี่ย
เออ
อื
นี่เด้อ
มเขา
นี่นี่นี่อาหารสเปน
อืมครับมา
<laughs> กับตำบักฮง
เบิ่งหรอครับพี่น้องเอ้ย
หันหันหันมานะลูกพี่
หัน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 
หันหันมานะครับ
อันนี้เนี่ย
เออหันหันมาไม่ก็
เนี่ยเขาเนี่ยง่ายไหมครับง่ายมึงง่ายมึงครับอืมนะครับมึงครับ
อาจารย์มาไหมอาจารย์
นี่ครับ นี่ครับใช่ครับ
เอาแบบ
มากิน
เนี่ยเขาครับเขาจะเป็น
ขนมปังครับไอ้ตำบักฮง
อืม
อ่ะมันนิ่มอยู่ตัวลูกพี่นี่
เรียกมันแล้ว
นี่เหรอเนี่ยเขาจะเป็นครับเอามามา มานั่งนี่
ตาขาวะว่าหรอ
ก็แทงเลยพา
อืม
วิตาอยู่นี่
วัว พาเดี๋ยว เนี่ยยิ่งเนี่ยครับเขาจะเป็นครับอันผมปังครับอันคือครับหุงครับ ครับเนี่ย
อืม
นี่ทุกอย่างครับ
อืมดีด้วยล่ะ เนาะ
เนี่ยยิ่งครับยิ่งครับมันตำบุกอืมอืม เนี่ยของอืมของปังขอกันเลย
ขนมปัง หอยแมลงภู่ ตำบักฮง
ครับนู้นเขาไหมครับ
องุ่น
ครับ
กินแท่นเขาเลย
ต้องบอกไว้ด้วยว่าคุณแม่
อือหือ
สดสด คือครับ
อืม กระแสบ <laughs>
ทิศพี่เองไม่ช่างเลยเหรอเนี่ย
เอาให้เบิ่งทำนี่ล่ะเนาะ